นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลาไหลกัน นะครับ นี่นะครับวิธีการทำง่ายๆนะ ตัว ขาวจั๊วะ นะครับ ก็เนี่ยมะนาวเกลือกับมะนาวลงไปนะ ทำเหมือนกับทำปลาดุกหรือว่าปลาที่มีเมือกนะทั่วๆไปนะ นะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักแล้วมารูดออกนะจะขาวตัวสะอาดมากนะครับ นะครับ ตัวขาวจั๊วะแหละ วิธีทำง่ายๆนะ ทำง่ายๆเลยนะครับเมือกออกหมดนะ ผิว เหลืองเลย สวัสดีครับ เอ Wactharasak Noppharat นะครับหรือว่าหลวงเอนะครับ ก็ มาทักทายสวัสดีนะครับ กับมิตรไมตรีที่ดีทั่วแดนและก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ทุกทุกประเทศเลยนะครับ ก็วันนี้มาตามสัญญานะนะครับ มาตามสัญญานี่นี่ว่ามีเมนูเด็ดมาฝากนะครับ ก็นี่มีปลาไหลนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นใบยี่หร่านะ ผมจะ มาแกงปลาไหลนะ ใส่ใบยี่หร่านะทำคล้ายๆกับผัดเผ็ดนะครับ แต่ว่าจะหยอดหัวกะทิลงไป นะอันนี้ก็เป็น น้ำกะทินะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ปลาไหลใส่ลงไปก่อนนะ ผัดให้สุกก่อน ให้เนื้อสุกก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ เนื้อปลาไหลสุกแล้วแล้วนะครับ ก็ใส่พริกแกงลงไป วันนี้ผมใช้เป็นพริกแกงหยาบนะ เป็น แกงเครื่องแกงกะทิหยาบนะครับ นี่ ใส่ลงไปผัดกับ ปลาไหลนะครับ เนื้อปลาไหลเลย เกลือนะครับ ลงไปหน่อยนึง กะปินะครับ กะปิหรือว่าเคย กับพริกแกงนะผัดให้หอมเลยนะครับ นี่แล้วหยอดน้ำกะทิลงไปหน่อยนึงก่อน นี่นะเพื่อละลายนะครับพริกเครื่องแกงกับ ให้เข้ากันนะครับ หยอดลงไปนิดนึง ปรุงรสตามใจชอบนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เรียบเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำหยอดน้ำกะทิหัวกะทิลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสได้เลยนะครับ นี่นะครับทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือผักนะที่เราจะใส่ลงไปคือใบยี่หร่านะแกงกับใบยี่หร่านะ นี่ใส่ลงไปเลย นี่นะครับทีเด็ดเลย นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ดูหน้าตา เห็นไหม ไปครับไปชิมกันแกงปลาไหล สูตรหลวงเอ ร้อยครับนี่ มา นี่ ผัดเผ็ดปลาไหลนะหยอดใส่น้ำใส่หัวกะทินะนี่นี่ดูนะครับ ก็มื้ออร่อยนะมื้อของโปรดแต่ก็ไม่ลืมที่จะควบคุมนะแป้งนะข้าวหนึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็นี่ผักนะสตอมะเขือ แล้วก็มะระขี้นกนะครับ น้ำหนึ่งแก้วสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับก่อนทานข้าว นี่นะครับมา อือหือ อร่อยมาก อือหือมะระขี้นก สตอฮะ ทานมื้อกลางวันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปออกกำลังกายกันต่อ เนาะเอาเมนูอร่อยๆมาฝากกันก่อนนะครับ อืม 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 มาครับทานด้วยกัน อืม นี่ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยข้าวสามจานใหญ่ๆเลยนะครับ <laughs> ของโปรด อืม โอเคครับเอามาฝากกันนะครับทุกคน ครับเดี๋ยว ตอนเย็นก็ไปออกกำลังกายกันต่อนะครับฟิตหุ่นกันอีกนะครับ นี่นะครับน้องๆวัยรุ่นมารอกันแล้วนี่นี่นี่เอาทักทายกล้องกันหน่อยดิ เอาเอา นี่เอา เออเอา เออ นี่ เยาวชนอนาคตของชาติทั้งนั้นนะครับ ก็ มาอยู่ที่สนามโรงเรียนแล้วนะครับก็เดี๋ยวมา warm up ร่างกายกันหน่อยหนึ่ง จะวิ่งนะวันนี้เพื่อนบอกว่าไม่ได้มา ไปเที่ยวในเมือง มาครับ เดี๋ยวมา warm up กันก่อน มา warm up กันอีกเหมือนเดิมนะครับ ท่านี้เนี่ยจะได้ช่วงขาช่วง สะโพกนะ ไอช่วง เอวสันหลังนะครับ ไปครับซิทอัพกัน นั่นน่ะ ถ้าเรา ต้องการ นะที่จะได้สิ่งดีๆนะครับ ได้สุขภาพที่ดีนะก็ตัดจัดตัดสินใจแรกนะ เลือกที่จะดูแลสุขภาพนะ แค่ โภชนาการอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกกำลังกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าฟิตหุ่นสร้างกล้ามเนื้อนะครับก็ โภชนาการอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายนะจัดเวลาออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง นะครับนี่ครับเริ่มมานี่ นี่เริ่มมาแล้วนะครับ ก็ เอามาฝากวันนี้เอามาฝากตามสัญญานะเมนูเด็ดนะครับ ก็ รักหลวงเอ๋น้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานๆนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย